เป็นคลิปอีกคลิปวิดีโออีกหนึ่งนะเข้ามาในเมืองพัทยา อันนี้จะเริ่มเดิน จุดเดินจุดที่เริ่มเดินของผมเมื่อกี้เข้ามาในตลาดเล็กนี้ละ จุดเดินก็คือเซ็นทรัลตรงหน้าเซ็นทรัล ผู้คนก็เริ่มมามากมายแต่วันนี้ก็คือจุดที่จะเดินไปก็คือ ผมจะพาไปเดินที่ตลาดไนท์บาซ่าอันนี้ตรงข้ามถนน นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะนะรถติดวันนี้ วันนักขัตฤกษ์รถติดมากป่ะ เรื่องรถสองแถวผมสอบถามมาแล้ว เขาบอกว่าให้ขึ้นได้เลยแต่ถ้าไปถามเขาจะเพิ่มราคา ถ้าเราจะขึ้นก็ขึ้นได้เลย และเวลาจ่ายตังก็ประมาณไม่เกิน20 บาทนะ ก็คือจะขี่วนรอบ พัทยาใต้ อันนี้ถามจาก น่าจะเป็นรปภ.กับวินมั้งตรงจุดที่เขาบอกผม จะได้ไม่ได้มาเสีย โง่อะไรเขา ป่ะ ก็สรุปเลยนะ เมืองพัทยา ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย เปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไป คือ ถ้าใครมาพัทยาแล้วจะบอกว่า มี ชาวต่างชาติที่เป็นคนยุโรปเยอะ ไม่มีนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้เขาไปเที่ยวทางไหนแต่ถ้าเป็น จีน กับอินเดีย เนี่ยแบบเนี้ย เยอะตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็น คน อินเดียกับคนจีนเยอะมาก จะหาฝรั่งนี่ยากครับผมต้องมีมุมเป็นมุมของเขาถึงจะเจอ แต่ถ้าเป็นจีนกับอินเดียเนี่ยเยอะ มาเถียงผมหลวนเนี่ยเห็นปะ นี่แต่อินเดียนี่แต่คนอินเดียหลายพี่น้อง แบบเปลี่ยนอ่ะ คือเมืองพัทยาเนี่ยเปลี่ยน ส่วนมากเป็นคนอินเดีย อินเดียกับจีนเนี่ยโคตรหลายอ่ะ โอ้ ดำมืดครับ อันนี้นี่เดินข้างหน้าผมก็น่าจะเป็นคนจีน อันนี้ก็เซ็นทรัลนะ ผมมาดูเซ็นทรัลเนี่ย แต่ตลาดตัวเล็กๆเนี่ยผมเดินเข้าไปแล้วผมเดินเข้าไปดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นร้านเหล้าร้านอะไร ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ถามไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง เนี่ยขนาดร้านอย่างนี้ครับก็ เป็นอินเดีย เนี่ยเห็นไหม จะอินเดียทั้งนั้น อินเดียเยอะ เดินมา <laughs> เจอหมูทอดขายยังไง
ขีดละ40 บาทครับ
ขีดละเท่าไหร่ก่อน ขีดละ40 บาทเอาให้ขีดนึง มีข้าวเหนียวนะมันปะ มีครับเนี่ยมาลองของอ้ายเพื่อนเด้อเนี่ย มันจะจอดขายขาข้างจังเสีย เทศกิจไล่จับบ่เนี่ย
จับอยู่ครับ
จับอยู่แม่นวะโอ้หากินกันลำบากเนาะสองเอาปะ เพราะว่าไปอยู่หาดจอมเทียนน่ะแม่ค้าส้มตำน่ะก็เว้าสู่ฟัง ว่าไล่จับเขาเจ้า 2,000 แม่นบ่
แม่นครับ
ป้า เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรนะเจ้าเนาะ ค้าขายค้าขาย ส่วนมากมีแต่แขกอินเดียเนาะ
แม่นครับ
แต่หลังโควิดมานี่มีแต่แขกอินเดียมาหลายบ้านเฮา ไป ไปเรื่อยๆ อ่ะจับไว้ได้ แบตก็จะหมดถ่ายก็อยากจะถ่ายมาอันนี้ รสชาติแบบนี้เลย มาเดี๋ยวมา ไม่ขายเนาะถ้าไม่มาขายแบบนี้ ก็เป็นมันต้องมาขายแบบตามคนเดิน ตามถนนคนเดินผ่านอย่างเงี้ยมันถึงจะมีลูกค้ามีอะไรที่คน สัญจรไปมาอย่างเงี้ยมันจะขายได้ ชิมให้ดู เอาแบบ <laughs> ก็ยังไม่รู้รสชาติ ได้ ส่วนมากนานๆนี้จะเห็น ไปไม่ได้ก็วุ่นวายเรื่องกิน กินให้ดู เดี๋ยวเดินแม่งมา เดินเข้าไปแล้ว ก็ไปสิ้นสุดแล้วก็ได้เดินกลับออกมามันไม่ได้ทำเป็นตลาดวน เลยผมว่า มันวนได้ไหม ฮะ มันวนได้ป่ะ มันก็ จะเป็นแบบนี้ ได้รู้ทั้งเสียงเพลงทั้งอะไร รถก็ติด ที่จะเดินก็ไม่มี <laughs> เดินต้องระวังระวังนะ โอ้สุดยอดเลยมาก ไปไหนมาไหนลำบากอะไร เพราะว่าข้างหน้านะมันมี กะเพรารวม ราดข้าวอ่ะโชว์ก่อนนะครับ เดินไปเดินมามาเจอร้านอาหารตามสั่ง <laughs> พาเลย เพราะว่าชอบเดินกินแบบนี้ครับ พูดถึงเข้ามาก็ เน้นๆเลยก็คือร้านเหล้าเยอะมาก
ยังไม่ถึงคิวแล้ว
ยังไม่ถึงคิว โอเคไม่เป็นไร ก็เดินไปเดินมาครับพูดสำหรับร้านเหล้านี่เยอะมากเลยนะ เข้ามาในซอยอย่างเงี้ย ก็ผม ถ่ายจะไม่ได้เดี๋ยวเจอ ลิขสิทธิ์เพลง นี่ครับน้องๆเขาก็นั่งกันผมไปถ่ายให้ไม่เต็ม เขาก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย ครบเลย แล้วก็เลย ร้านนี้ก็จะลอง เดินเสียงเข้ามาในนี้เลย เพราะว่า ตอนนี้หา ร้านที่เป็น กับข้าวกินอะ น้อยมากส่วนมากเน้นเลยร้านเหล้าเยอะมากครับ
เอาน้ำไหม
ถ้าเป็นของกินเอาน้ำแดง
น้ำแดงแก้ว
นี่ก็ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็ โอ้โหออกช่อง5มาแล้วนะททบ5ออกมาแล้วไม่ใช่ธรรมดา <laughs> อร่อยต้องลองครับออกช่อง5มาแล้ว <laughs> ส่วนมากครับเดินเข้ามานี่ก็จะเป็น ผมจะลองเดินเข้าไปดูว่าเพราะว่าตอนขี่รถผ่านมามันเห็นเป็น คล้ายๆที่มีเป็นตลาดนัดมันมีของกินอยู่ข้างในผมจะลองเดินไปดู แล้วก็ ตอนนี้แวะซื้อน้ำก่อน นี่ ออกช่อง5ด้วย นี่ครับ เป็นไง นี่ครับ พอเดินเข้ามา เนี่ยดูเหมือนจะมีตลาดอยู่ข้างใน ก็ต้องเสี่ยงดู ว่าจะมีไหม สายเขียว นี่เป็นตลาดสายเขียวนะเดินแล้วก็สั่นๆ พอเข้ามาถึงแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ไฟแสงสีเสียงครบหมดแต่เข้าไปเดี๋ยวผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ บางทีก็น่าจะไม่ได้ถ่ายนะ แต่ผมก็จะเดินดูตรงนี้ก็เน้นเลยอ่ะคือ มาตรงนี้ก็คือร้านเหล้า เน้นเลยครับคือสายบันเทิง ต้องมาจุดนี้จุดหนึ่ง เน้นสายบันเทิงเลยครับสายเขียวสายบันเทิงรถของกินก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เป็นพวกสตรีทฟู้ดที่ เพราะว่าผมไปสอบถามแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าเทศกิจจับครับ จับปรับทีใน 2,000 2,000 พ่อค้าแม่ค้าก็เลยลำบากก็ต้องเป็นเคลื่อนที่ให้ได้แบบนี้ ถ้าเป็น ตั้งถาวรเลยก็คือมีข่าวกันนะคือเขาห้าม ก็ถ้าเข้ามาในนี้ก็คือสายเมาอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ผมจะจบแค่นี้ก่อนเพราะว่าเสียงเพลงมันจะเข้ากลัวลิขสิทธิ์ ก็ให้เห็นนะครับสายบันเทิงสายเมาเข้ามาได้เลย ก็เดินเข้ามา ตรง ตลาดไนท์เลยตลาดไนท์บาซ่ามาหน่อยๆก็เชิญครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสวัสดีครับ